มันแม่นอีหลีบ่ที่ผมได้ยินว่าป้านกตายขึ้นไปตั้งเท่าใดมื้อ
แม่นนั่นแหละ
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า
เออแม่นแม่ก็นบนอนนบได้ลูกบ่ได้
อื ม ครับผม
บาดนี้มีอัน
เรามาคนคิงลูก
ยมทูตมียมทูตเข้ามาขานสื่อเอาแม่แม่ไปนั่งนำเขา
โอ้คนคิงลูกเลยครับท่านผู้ชม
บ่นั่งนั่นบ่เป็นเดินเนาะเป็นเดินกว้างบ่มีต้นไม้ต้นตอกเลย
ครับ
บ่มี มีแต่ ผู้บักใหญ่นุ่งเสื้อคือผู้พิพากษานี่จับหนังสือขึ้นมาอ่านใส่แขนจั่งซี้ล่ะ คนนั่งก็หลายหลาย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางขึ้นมาหาป้านกอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าป้านกเพิ่นว่ามีความฝันดีๆตัวเด็ดๆอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องอีกครั้งหนึ่งถึงว่างวดจะผ่านมาจะหลุดไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับเพิ่นของป้านกกับเขามาสองงวดสามงวดก็มาหลุดครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องว่าเป็นเรื่องปกติ ป้านกเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้ผีแกหลอนออกมาจากคุกแล้วว่าซั่นเขาไม่นักโทษกับพ้นคุกกันนะครับท่านผู้ชมพันพ้นพัฒนกรรมแล้วครับผมเพิ่นปลดปล่อยมาแล้วกะเพิ่นก็เลยว่านั่งสมาธิอยู่ในคุกฟ้าวได้ตัวเลขฟ้าวมาบอกป้านก ป้านกก็ได้โทรหาพอเที่ยงพอเที่ยงได้ฟ้าวขึ้นมาคำวันนี้เกิดขึ้นมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะไปฟังเบิ่งน้ำป้านกว่าเลขที่ผีแกลลอนบอกนั่นสองตัวนั่นเป็นเลขตัวใดไปถือใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากป้านกพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับป้านกสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้ขึ้นมาคำๆนะบ่อยแอมเนาะ
ครับผม
คือว่าล่ะป้าเพิ่นมีความฝันเฮาก็ต้องขึ้นมาหาเอาตัวเลขไปแบ่งปันในท่านผู้ชมแฟนช่อง
ครับ
ถึงว่างวดที่ผ่านมาจะหลุดไปก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะบ่แอมเนาะ
ครับผม
เขามาสองงวดสามงวดหลุดงวดนึงก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เนาะครับท่านัผู้ชม
คร บแม่นครับแก้มือ
เอามื้อนี้เฮาลองมาแก้มือเบิ่งกับผีแกนหล่อนหรือว่าผีโป่งน่ะจะมาก็บ่ฮู้เฮาต้องมาฟังเบิ่งจากปากป้านกช่วงค่ำๆครับผมเนาะ เพิ่นอันผีโป่งเพิ่นมาบ่อันป้า
ผีโป่งก็มาคือกัน
มาคือกันบ่
แม่นแกนหล่อนก็มาแกนหล่อน
โอ้ โอ้ปล่อยแล้วบ่แกนหลอนนี่ปล่อยแล้วแม่นบ่
ปล่อยแล้วบิดบิดโทษแล้ว
อ๋อ
เออบิดโทษแล้วแกนหล่อนบ่ได้อันติดคุกแล้ว
ครับ
เพิ่นปล่อยมาแล้วแกนหล่อนศูนย์มามามันตบหูผีโป่ง เออนี่นี่ว่าเต็มคักหลายบ่ให้กูมายุ่งเป็นจั่งไดล่ะว่าซั่น
<laughs> เออ
เออแกนหล่อนว่าแกนหล่อนศูนย์แล้วเว้ยแม่ก็ว่าอย่าอย่าเหตุการณ์
ครับ
ธรรมดาล่ะมันก็มีพลาดพลั้งนั่นล่ะ
อื
แม่ก็ว่าอันไอ้แก้วผีโป่งนั่นก็ยอม
ม ครับ
ยอมแกนหล่อน
ครับ
ก้มกราบตีนแกนหล่อน
ครับผม
เออ ไปละว่าซั่นบ่อยู่ละบ่
อยู่แล้วแม่นบ่
เออบ่อยู่แล้ว
<laughs>
บ่ได้เด็ดๆบ่มาว่าซั่นบาดนี้
เออ
เออ
ผีโป่งนั่นบ่ครับว่า
ผีโป่งว่า
โอ้ครับครับ
เออเว้ากับแกนหล่อนก็ไปเลย บ่หัวซานำแกนหล่อน
ครับ
ว่าสิถือศีลไปถือศีลว่าซั่น
อื
อืม
ม
แกนหล่อนก็โอ้ยออกฤทธิ์แล้วก็ศูนย์อยู่เหิบเหิบอยู่ได้ตั้งแต่อยู่ในห้องขังพุ่นได้ได้ก็ปล่อยโทษแล้วก็มาเลยวีมาเลยนั่นนะ
ฟ้าวมาเลย
ฟ้าวมาเลย
โอ
จัง้ว่าโอ้ยได้มาตัวดีแล้วว่าซั่นเอาคักนั่งคักอยู่ในหันปฏิบัติคักว่าซั่น
โอ
เพราะว่าเตียงไปไสก็บ่ได้กินอาหารมาร่มพ่มโพกก็บ่ได้
้ ครับ
กินเพราะบ่ตายว่าซั่น
อื
อืมเพิ่นว่า
ม ครับ
เออเฮาก็เว้าตามเพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
เออก็ได้ละละตัวดีเพิ่นว่า ได้อัน แปดสี่ว่าซั่น
แปดสี่
แม่นได้สองโตคอรอว่าซั่น
แปดสี่โอ้ ครับ
ได้มาตั้งแต่อยู่ในคุกตอนที่ไปติด่คุกบอกง่ายๆซะ
แม นเออได้แล้ว
โอ
วิโทษแล้วก็ปึ้งโลดนั่นนะเออ
้
ครับ
หิวก็หิวว่าซั่นก็อดเอาว่าซั่น
ครับผม
เออ เอออดก็อดอดเอาทนเอาเฮามีโทษ
อื
ก็บอกเพิ่นจังซั่น
ม ครับ
บิดแล้วล่ะว่าซั่นสิบ่ทำผิดกฎอีกหรอกเพิ่นว่า
ครับ
จังว่าเพิ่นมาไหลมาฝากเพิ่นก็ว่าแขนก็ว่าคักได้
อืม ว่าคักคือกันแม่นบ่
คักคือกันว่าซั่นนั่งเอาอยู่เท่าไรมื้ออยู่ในหันไปไสบ่ได้เด้
ตัวสีแดงหรือตัวสีหยังล่ะครับคุณแม่
ฮะ
ตัวสีแดงหรือสีหยังโอ้
อ่ะเราบอก
บอกเลยบ่ได้เขียนเนาะ
เออเราบอกเราบ่ได้เขียนให้
โอ้ครับครับครับขอโทษขออภัย
เราว่าแปดสี่เราว่า
ครับผม แปดสี่
อื
เออ
ม ตัวเดียวแขนๆเลย
ตัวเดียวแขนแขนบ่มีอีก
แคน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 
อื
เราว่าสามตัวก็บ่มี
ม
ขอกินลาบเนื้ออยู่บ่ล่ะบาดนี้
บ่บ่บ่ขอ
โอ้ ครับครับผม
บ่เว้า
ครับ
เออแต่ว่าคันเฮาอันโศกมานเฮาก็จังคิดเห็นเขานั่นนะ
อืม ครับแม่นแล้ว
เราก็บ่เว้าหรอกเรื่องกินว่ามันผิดกฎผิดหยังเราก็สิบ่เว้าบ่จักแล้ว
ครับ
แม่ก็บ่จักเนาะก็บ่ได้ถาม
โอ้ เป็นคนหูผู้ดีขึ้นนอกกันไปจังซี่เนาะคือกันกับคนเฮาเนาะเออ
เออ เออจักความตัวเออบ่บู้ว่าแต่ว่าฝ่ามือใส่หูบักผีโป่งอยู่บาทหนึ่ง <laughs> ศูนย์จักมันเฮ็ดจังไดมาเว้าจังไดว่าซั่น
อ๋อ
เออศูนย์ให้กันนั่นน่ะแม่ก็เลยว่าเศร้าๆเพิ่นก็เศร้ากันดอกบ่ได้เว้ายากคือผู้เทื่อดอก
ครับผม อืม ครับ
เออบักก้องก้อยก็มานำกันอยู่แต่บ่ปาก เออ
อืม
อืม ครับ
ย้าน ก็จังว่าแม่ว่าเอ้า
<laughs>
คักอยู่บ่แม่ว่านั่นน่ะ
ครับผม
อย่ามาตั๋วแม่ได้ว่าเสียหน้าเสียตาแม่ได้ เอฟ ซี เพิ่นสิลาหัวแม่ได้ว่า เออก็ว่าคักนั่นน่ะมันว่าก็ว่าเด็ดนั่นน่ะมันว่า
อืม ครับ
เออ จักสิว่าจังไดแหล้วแม่ก็บ่จักคือกันเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาอีกอยู่
อืม
บ่ทันหากินอาหารมาร่มโพ่งโพกดอกสิไปหาเอาอีกอยู่ให้ได้สามตัวเด็ดๆมาอีกว่าซั่น
ครับ โอ้สิไปขอไปนั่งเอาอีกให้ให้ได้สามตัวอยู่
แม่นนี่มันบ่เด็ดก็เลยบ่เอา ได้อยู่แต่ว่ามันบ่คักว่าซั่นมันบ่ชัดเจืนแล้วว่า
อืม อ มแต่ว่าสองตัวนี้เด็ดคัก
เด็ดคักแล้วว่า
อืม
แล้วว่าจังซั่น
ครับผม
แม่ก็บ่จักคือกันเนาะ
ครับ
มันก็จั่งซี้ล่ะ เลาเว้าก็ดาย แล้วก็ว่าบักผีโป่งจักมันมาเฮ็ดจั่งใด เออ ก็ช่างเขา จักมาบอกจั่งใด คันบ่แน่ก็จักบอกเฮ็ดหยัง มันก็ว่าจั่งซี้
ป้าป้าฝันแนวใดอีกบ่ครับบัดนี้
ป้านั่นก็ฝันอยู่ ฝันอยู่ก็ฝันว่ามีผู้บ่าว ผู้บ่าวส่ำน้อย
ว่าซ้ำน้อย
เออผู้งามเลย สูงขาวหน้าหน้าตาดี
อืม ครับ อ๋อ
มามักแม่ มานั่งเฮียงแม่
โอ้
มานั่งเฮียงแม่ แต่ว่ามีผู้กำกับมันอยู่นั่นนะ
เอ้าเป็นจั่งใดว่ามีผู้กำกับหมายความว่าจั่งใดป้า
มีผู้หญิงยืนอยู่ทางข้างมัน
ฮ้วย
กำกับบ่ให้มันมามัก
เมียเขาเจ้าบ่
เออ คือสิแม่น คือแม่คิดว่า แต่ว่ามันบ่ปากนั่นนะ
แต่ว่าเพิ่นนี่มามักป้าอย่างคักเลย
เออมามัก มามักแล้วเพิ่นก็เลยว่า อั่น สิไปก่อนเด้อเลาว่า
เพิ่นว่า
เออ เพิ่นสั่งแม่นั่นนะ
อืม
เดี๋ยวสิกลับมาหา เพิ่นว่า อีกจักสามสี่ปีสิกลับมาหาเลาว่า
อีกจักสามสี่ปี
แม่น
โอ้ยไปนานปานนั้นจะบ่หลงกันบ่
เออ เลาเว้าจั่งซั้น
โอ
สามสี่ปี
้ สามสี่ปีครับท่านผู้ชม
เออ เลาว่าอีกสามสี่ปีเด้อสิกลับมาหาเลาว่า
อืม
จั่งซี้ ผู้บ่าวผู้น้อยน้อยนั่น ก็จักสิตี้ว่าจั่งใดแหล้วแม่ก็บ่จัก
โอ
ก็สิตีใส่มันสามสี่นี่ตั่วโลด
ก็เท่านั้นแหล้วครับว่าสามสี่ปีเนาะ
เออ มันบ่ได้ตียากเลยเนาะ
แม่นครับ
เออ เลาว่าสามสี่ปีสิกลับมาหาเลาว่า
แต่ว่าแต่เก่าคันปานกฝันว่ามีผู้บ่าวมามักนี่ตัวเลขแน่นอนเลยครับท่านผู้ชม
แม่นแน่อยู่ ก็จั่งว่าแม่ก็สิเสี่ยงอยู่ สามสี่ปีนี่สิเสี่ยงอยู่
ว่าถึงมาสองงวดสามงวดปานกมีแต่ว่าผู้บ่าวมาขออยู่นำนอนนำกอดเฟื่ออยู่หั่น
แม่น แม่สิเสี่ยงอยู่เสี่ยงไปฮอดพู้นล่ะ คันฝันดีก็สิมาบอก
อ๋อครับผม
เออบ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นผิดหวัง คันบ่เห็นแม่มาเว้านั่นบ่ ก็คือบ่ต้องคิดต่อ เออ
<laughs>
แม่สิบอกไว้
คันเพิ่นมาบอกสู่ฟังเฮาก็มาบอกเนาะป้าเนาะ
เออ คันเพิ่นมาเว้าสู่ฟังมันเป็นตาโชคตาหมานแม่ก็สิเว้าให้ฟัง
ครับ
บัดโค้งสุดท้ายก็ดาย
อ
อืมมันเป็นจั่งซั้น
ืม ครับผม
บางคน เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าเนาะ เป็นจั่งใดยายคือไปได้สัมผัสกับผีกับสางก็สิว่าไปเฮ็ดจั่งใด
ครับ
เพิ่นสิว่าเนาะ ผู้เพิ่นบ่รู้เนาะ
ครับ ครับ
คือสมัยแต่ก่อนนั่นแม่ก็ อั่น นั่งสวดมนต์ภาวนา
อืม
เออนั่งสวดมนต์ภาวนา แม่นั่นก็เลยแบบที่ว่า แม่เป็นป่วยเป็นโซ โซหนักนั่นล่ะ
โอ้
เออ แม่เป็นฝีในตับ ไปหาหมอเขาบอกว่าเป็นฝีในตับ เป็นฝีในตับแล้วแม่ก็ย้านแม่ตายเนาะ แม่จนเหลืองในท้องจนใหญ่
ครับ
เออ บาดนี้แม่นอนอยู่แม่ก็นูบว่าให้แม่ อั่น ให้ผู้ข้าส่วงเซาเด้อ ผู้ข้าสิทำบุญ สิเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็หลาย
อื
ผู้ข้าบ่ได้ทันทำบุญทำทาน
ม
ผู้ข้าขอช่วงขอเซา
อื
ให้ผู้ข้าได้ทำบุญทำทานแหน่
ม ห่วยมันแม่นอีหลีบ่ที่ผมได้ยินว่าป้านกตายขึ้นไปตั้งเท่าใดมื้อ
แม่นนั่นแหละ
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า
เออแม่นแม่ก็นุบนอนนุบได้ลูกบ่ได้
อืม จักจักมื้อก่อนที่ป้านกตายไปช่วงนั้น
ห่วยกลางเว้นนี่เบิดมื้อ บาดนี้กลางคืนมาค่อนสิแจ้งแม่จั่งรู้เมื่อ
อืม
แม่จั่งรู้เมื่อ
ครับผม
บาดนี้ มีอัน
เรามาคนคิงลูก
ยมทูตมียมทูตเข้ามาขานชื่อเอาแม่แม่ไปนั่งนำเขา
โอ้คนคิงลูกแล้วครับท่านผู้ชม
บ่นั่งนั่นบ่เป็นเดินเนาะเป็นเดินกว้างบ่มีต้นไม้ต้นตอกเลย
ครับ
บ่มีมีแต่ผู้บักใหญ่นุ่งเสื้อคือผู้พิพากษานี่จับหนังสือขึ้นมาอ่านใส่แขนจั่งซี้ล่ะคนนั่งก็หลายหลายบัดทีนี้เขาก็เอิ้นชื่อคนเนาะแต่ว่าแนมหาคนที่อยู่นำกันนั่นบ่เห็นคนจักกัน
คนคนที่เฮาเคยรู้จักกัน
เออบ่มี
อืม
แม่ไปนั่งอยู่นำเขาแต่ว่าเขาพากันนั่งยองญ้อเดะ
ครับ
เออไปนั่งอยู่นำเขาเขาก็เอิ้นชื่อเนาะขานชื่อขานชื่อมาเขาก็ย่างมาย่างมาแล้วบักมันคือผู้พิพากษานั่นมันก็เอามือตบหลังซุกเข้าก็หายวับไปนำอากาศเลย
อ๋อ
หายไปเลยนั่นนะบาดนี้มันก็มาฮอดเอิ้นชื่อแม่บาดนี้มาฮอดเอิ้นชื่อแม่อันนางนพดลมันว่านั่นนะบาดนี้นามสกุลมันว่าบ่แม่นบาดนี้
ครับ อื
เออ
ม
นามสกุลบ่แม่นนามสกุลข้อย
ครับ
มาทำแม่ล่ะมันว่านั่นนะ
เพิ่นเอิ้นป้า
แม่นข้อยบ่ไปดอกบ่แม่นนามสกุลข้อยแม่ว่าจั่งซี้นะบ่แม่นบ่มันว่าบ่แม่นมันก็ฉีกหนังสือออกบาดใบหนึ่งออกจากหนังสือถิ้มปึ้งไปโอ๊ยไปหนียุ่งยากหลายไป
อืม เพิ่นว่า
เออเจ้าหนีไปหาโผดมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเด้อทำบุญทำศีลเด้อ
โอ
เดี๋ยวโตเจ้าสิ้ ดีเองเขาว่าจั่งซี้
อื มๆๆซึ่งว่าป้าเราจะมองเห็นสิ่งที่ของเราแนมบ่เห็นเนาะ
อัน บาดนี้
ครับผม
มันก็หายวับหนีนั่นนะ
ภาพหลายๆนั่นที่คนนั่งเต็มๆนั่นบ่เห็นเลยบ่แม่นบ่บัดนี้
บ่เห็นเลยหายวับหนีบาดนี้พอแม่ออกจากโรงบาลเนาะแม่มานอนอยู่บ้านแม่ก็เมื่อยก็โซเนาะมันบ่ทันเซาง่าย
โอ้ ครับ
หมอเขาก็ว่ามันเซาอยู่ดอกมันบ่ตายดอกเขาว่า
เขาว่า
เออก็มานอนกลางเว็นมาก็มานอนนอนบ่หลับดอกแต่หลับตา
อืม
หลับตานอนอยู่ฮ่มไม้เพราะว่ามันร้อนเนาะ
ครับ
แม่ไปนอนอยู่ฮ่มไม้ไปนอนอยู่ฮ่มไม้บัดทีนี้มันก็บืบลงมาอีกได้บักนั่นบักใส่เสื้อลำบักที่ไม้พาดบ่าน่ะโตบักใหญ่บักสูงบืบลงมายืนอยู่เทิงหัวแม่เลย
มีเขานำอยู่บ่ป้าแต่ว่าบ่มีเขาแม่นบ่
บ่มีเขาเลย คือคนเฮานี่
แต่ว่าหันตัวใหญ่
โตใหญ่โตสูง
แต่งตัวคือผู้พิพากษา
เออใส่สูทคลุมคือผู้พิพากษานี่มีบักริมไม้พาดบ่า
ครับ อ๋อ
มันก็มายืนเบิ่งอยู่มันก็บ่ว่าจั่งใดเลยมันมายืนซอมเบิ่งส่องซ้ายส่องขวามันมันสิว่ามันสงสัยอยู่นะว่าแม่นผู้เขาให้เอาไปบ่นะเออ
โอ้
มันสงสัยอยู่มันก็เลยส่องหน้าส่องหลังแม่ก็หลับตาอยู่นะแม่ก็เห็นอยู่แม่นอนหลับตาแม่ก็เมื่อย
ครับ หลับตาแต่ว่าหันเห็น
เห็นส่องซ้ายส่องขวาโอ๊ยมันบัดมันสิเมือมันก็ว่าบ่แม่นดอกไปหาทำบุญทำทานโผดสัตว์เด้อมันว่า
อืม อื
อืม
ม
บัดนี้ก่อนข้อยสิป่วยสิเป็นนั่นเนาะข้อยนอนหลับคือบ่หลับนี่ได้
ครับ
ก็ข้อยสิเป็นตายคืนน่ะนอนหลับคือบ่หลับนี่บาดนี้มีแม่ขาวเลยเหาะขึ้นเทิงฟ้าพู้น
ครับ
แม่ขาวเพิ่นก็เอิ้นสั่งข้อยเพิ่นว่าเจ้าอายุห้าอันเจ็ดสิบห้าปีเด้อเลาว่า
โอ้เพิ่นสั่งป้าตอนเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปนั่น
แม่นแม่ขาวตัวนี้เป็นแม่ขาว
อืม
อันเว้าคนละตอนแต่เรื่องเดียวกัน
ครับ ครับ
ก่อนสิป่วยตัวแม่ขาวมาบอกนี่
ครับ
แล้วหอเลาเว้าแล้วแล้วก็เหาะขึ้นเทิงฟ้านะอายุเจ้าเจ็ดสิบห้าปีเด้อเลาว่า
อืม
บัดนี้ข้อยก็ฮ้วยข้อยก็ไปใส่เลขเอานั่นแหล้วเว้ย
เข้าเต็มๆบ่งวดนั้น
อัน เจ็ดห้าห้าเจ็ดมันบ่เข้าติ
โอ้บ่เข้า
บ่ข้อยก็คิดว่าสิแม่นอายุข้อยอีหลี
อืมถึงว่ายมทูตเอาป้าไปแล้ว แต่ว่าก็ไปอ่านแล้ว เอื้อนชื่อแล้ว แต่ว่านามสกุลบ่แม่น
แม่น
เพิ่นก็เลยผลักกลับคืนมา
เออข้อยก็เลยว่ามาทำแม่ล่ะเขาเอิ้นข้อยมันก็เว้าคำเดียวนี่ล่ะโอ๊ยบ่ไปแล้วบ่แม่นนามสกุลข้อยข้อยว่านั่นนะเออ
ครับ อื ม
บ่แม่นบ่มันก็ฉีกกระดาษตัวชื่อออกบาดนี้มันว่าโอ๊ยยุ่งยากหลายมันว่ามันก็บอกให้ไปทำบุญทำทานนั่นล่ะ
อืม ครับผมท่านผู้ชม ถึงว่าพอเที่ยงเคยได้ยินป้าแล้วว่าเสียชีวิตไปอยู่ประมาณเป็นมื้อสองมื้อครับ ตามจริงเรื่องนี้ป้าเราจะบอกละครั้งหนึ่งแต่ว่าเราบอกแต่ว่าเราบอกบ่ได้
บ่บ่เว้าจักเทื่อเว้าบ่ได้
<laughs> เราจะบอกเราครั้งหนึ่งตอนนั้นเราเว้าแล้วเราน้ำตาไหลออกเราเลยบ่เว้าแต่มื้อนี้เป็นเป็นเหตุเนื่องต่อเนื่องเนาะ
เว้าแล้วมัน เออ เออ บ่เว้า ข้อยไล่ ข้อยไล่แต่งขันขอขมาเพิ่นเดะ
นั่นเป็นเรื่องที่โชคดีที่บางคนที่อยากฮู้เรื่องแนวนี้เนาะพอเทื่องตามจริงก็อยากฮู้อยู่หรอกแต่ว่าเห็นว่าป้าเราบอกครั้งหนึงแล้ว
เออ มีอีหลีเด้อ
เพิ่นน้ำตาไหลออกพอเที่ยงก็เลยบ่อยากเว้าจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เออ แม่นอยู่ก็เลยบ่ได้เอาบ่ได้ถ่ายมาเที่ยวก่อนน่ะ
อื ม
บัดนี้แม่ก็เลยแต่งขันดอกไม้มาขอบูชา ว่าอยากเว้าแผ่ผายบุญให้หมู่ฝูงเพิ่นฟัง
อยาก อยากให้ผู้มี
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันรู้แหน่
อยากให้ผู้มีชีวิตนี่อยู่
ว่ามันมี เออว่ามันมีจริงบ่นั่นน่ะ
ฮู้จักวันซะ อืม
นี่มีจริง
ครับ
คือแม่เชื่อคัก ต่อจากนั้นมาแม่ก็ถือศีลถือธรรมเอง พอตายก็บ่ตาย
ครับ
เออ
มันบ่ได้ฮอดอายุป้าอายุป้าก็สิแม่นคือเมสซี่เพิ่นเว้าล่ะ
เออ มันบ่ฮอด เจ็ดสิบห้าโอ๊ยข้อยก็ยังว่า
เจ็ดสิบห้าปี
คือสิไวแท้กูก็หกสิบกว่าพอแรงแล้ว
อืม
ข้อยก็ยังคิดอยู่ได้คุมื้อนี้ก็ดาย
อาจสิต่ออายุไปก็ได้อีกเนาะพ่อเทืองเนาะ
อืม
แม่น
ก็สิมีวิธีต่ออายุสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยเนาะ
เจ็ดสิบห้าปีคือสิเอาอันนี้แท้ข้อยก็ว่าสิ
ครับผม
จั่งว่าข้อยอยากมาทำบุญอุทิศกุศล
อื
โผดพี่โผดน้อง
ม
ข้อยนั่นก็บ่ซื้อจักเทื่อดอกเลขนั่น เพราะว่าคันข้อยบอกไปแล้ว
ครับ
คันข้อยไปซื้อนี่มันสิบ่ออก
มันสิไปทางอื่น
มันไปทางอื่น
คือกันกับเจ็ดหาไปทางอื่นเลยมันพอมันเป็นอายุเจ้าของเนาะ
แม่นข้อยข้อยบ่ซื้อ
อื
ข้อยบ่ซื้อข้อยก็เป็นตาย้านตนกับเพิ่นแล้ว
ม
ข้อยว่าข้อยบ่ซื้อ
เอาว่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแน่ป้าก่อนปิดคลิป อันผีแกนหล่อนเพิ่นมาบอกตัวใดก่อนมานั่งสมาธิอย่างคักนั่น
ฮ้วย แปดสี่
แปดสี่แม่นบ่แต่ว่าเพิ่นจะมาบอกสามตัวอีกแม่นบ่
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นสิมา แต่เพิ่นต้องเอาให้คักเพิ่นว่า
ครับแต่ว่าตัวนี้ขึ้นกันกองมาแล้วแปดสี่นี่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเอาคักแล้วอยู่ในห้องขัง
อื ม
บัดทีนี้ก็ บัดนี้ก็มีผู้บ่าวมามักข้อย ผู้บ่าวเด็กน้อยเขาว่า
อืม ครับ
อั่น อีกจักสามสี่ปีเด้อสิมาหาเจ้าเขาว่า
ครับ ตัวเลขจะมีสองชุดนะครับท่านผู้ชมเป็นแปดสี่กับสามสี่สี่สาม
อืม
อันนี้ก็ตามจริงพอเที่ยงก็บ่ขึ้นว่าป้าแล้วสิเว้าสู่ฟังดอกครับแต่ว่าพ่อ
บ่
พ่อถามไปป้าเพิ่นก็อยากบอกให้ฟังว่าเป็นหยังเพิ่นเห็นผีแกนหลอนผีโป่งมาอย่างซี่นะในในนิมิตฝันในนิมิตความเพิ่นนั่งสมาธิ
เออ เออเป็นหยังพี่ อั่น พี่น้องเพิ่นสิว่าคือรู้คือเห็นนั่นน่ะ
เพิ่นจะเป็นคนพิเศษกว่าเฮาเว้าตามตรงท่านครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นตายแล้วฟื้นเพิ่นไปเห็นมาเพิ่นไปเห็นมาแล้วสิเป็นเมืองนรกเพิ่นก็เห็นแต่ว่าอาจจะบ่ได้เข้าไปในแดนเขาเพียงแต่ว่า
เออ ย้านเพิ่นคาใจ อืม บ่ บ่ได้เข้า
จะจะผ่านไปพอดี
แม่น ไปนั่งให้เขาเอิ้นชื่ออยู่นั่นน่ะ
มันบ่ถูก มันบ่ถูกตัวพอดีเนาะป้าเนาะนามสกุลบ่ตรงกันเขาก็เลยส่งกลับคืนมาเนาะ
บ่ นามสกุลบ่ตรงแม่นเขาก็เลยส่ง
อืม เอาครับท่านผู้ชมเนาะไผมากก็ลองพิจารณาเบิ่ง
เทื่อผู้เพิ่นบ่รู้บ่จักก็อยากให้เพิ่นรู้ว่าของจั่งซี้มันมีจริงนั่นนะ
ครับผมเพราะว่าผู้อยู่ให้อยู่อย่างแสงตั้งสติเนาะป้าเนาะให้อยู่อย่างตั้งสติ
แม่น เป็นหยังยายนี่คือไปมีประสบการณ์กับผีกับสาง
อื
เพิ่นบ่รู้ก็สิมีแม่นบ่ล่ะ
ม ครับแมน
เออ มันก็เป็นจั่งซี้
ครับผม
เรื่องของมันนั่น
หาตัวเลขเขาก็มีประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างป้าบอก
แม่นมีเท่านี้ล่ะ
ผีจันหลอนบอกก็คือแปดสี่แล้วก็คือผู้บ่าวมามากแต่เพิ่นก็บอกว่าถ่าไปสามสี่ปีได้สิกลับมาหา
อืม
ไผมากก็ลองคิดลองพิจารณาเบิ่งเองจดไว้เบิ่งเนาะแต่ว่ากับเดี๋ยวเฮาจะพอเที่ยงจะให้แอดมินของเฮาจดใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
แม่น ข้อยก็ว่าสิเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ได้ อยากให้เพิ่นรู้ ผู้เพิ่นเชื่อก็ให้เพิ่น ถือเอานั่นนะ
บ่เชื่อก็สร้างเพิ่นแม่นบ่
เออ ผู้เพิ่นบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่น ก็อย่าสิโทษแม่ ตัวนี้คือเรื่องจริงนั่นนะ
ครับ ครับผมขอบคุณขอบคุณป้าอีหลีครับผมเนาะที่แบ่งปัน
เออ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ได้ทั้งตัวเลขได้ทั้งแบ่งประสบการณ์ให้ฟัง
ฮ้วยอัน โต
ครับ
ข้อยมาคิดอยู่โตข้อยฝันเห็นครูบานั่น บางคนเขาก็ตีเป็น แปดเก้าเก้าแปดเดะ ครูบาน่ะ
ครับ ครับ
เออ ก็จั่งว่าไปพากันโชคหมาน
คร
แม่เว้าให้ฟังแม่อยากให้รู้
ับสาธุสาธุสาธุครับผมป้า
ครับผมครับว่าครับ
ผู้บ่เคยรู้ก็อยาก
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้านกที่ผีแกลลอนเพิ่นรู้รู้จักการจองจำจากพันธนาการเนาะครับผมเนาะเพิ่นมาบอกว่านั่งสมาธิอยู่ในหันละได้ แปดสี่แต่ว่าเพิ่นว่าจะได้สามตัวอยู่แต่ว่าขอให้นั่งเอาแบบชัดเจนก่อนเด็ดๆก่อนเพิ่นถึงจะมาบอกครับผมเนาะสามสี่นี่ก็เป็นตัวเลขของผู้บ่าวซ้ำหน่อยมามักว่าถ่ายอยู่นี่ล่ะ สามสี่ ปีสิมาหาเอาไผมาก็ลองจัดเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันหมา